ยังไม่มีใครแตกต่างไปกว่าใครนะฮะตอนนี้ครับ ขอต้อนรับและสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะทั้ง2ช่องทางตอนนี้นะครับเกิน 1,000 คนไปแล้วนะครับ เอาละเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
Round two.
นี่ฮะระฆังดังก็แลกอาวุธกันเลยนะเอาละ กระชับพื้นที่เข้ามากระชับมานิดชิดมันหน่อยนะฮะ แข้งซ้ายไปครับคีเลียนแข้งขวาขึ้นมาหมัดซ้ายขวาหมัดแล้วตามด้วยแข้งคืนเอาละนะให้มาให้กลับไม่โกง มีโต้มีเถียงนะ ให้มายังไงโต้ไปอย่างนั้นนะครับแบบนี้ก็สนุกสิครับ เดินเข้าหาครับ
มีผู้ใหญ่ใจดีกระซิบบอกว่า ถ้าชนะน็อกด้วยแม่ไม้มวยไทยศอกกลับจระเข้ฟาดหางเตะก้านคอ โบนัส 20,000 บาทรับไปเลยเต็มๆค่ะโค้ชเช
เอาละเมื่อสักครู่นี้จังหวะช็อตเด็ดก้านคอของอเล็กนะครับแต่ว่าน่าจะยังโดนไม่เต็มแข้งนะฮะ แหมทางคีเลียนนี่ยังยืนได้อยู่นะครับเอามาดูกันต่อนะครับ เดินเข้าหาครับศอกครับ ศอกไปครับ ตอนนี้คีเลียนหลังติดเชือกแล้วนะอเล็กนี่เลือกแล้วนะศอกไปครับอเล็กครับ เข่าครับอเล็ก ศอกครับอเล็กอ๋อมีย่อนิดนึงฮะคีเลียนมีย่อเล็กน้อยครับเตะไปครับอเล็ก ศอกครับอเล็ก ศอกอีกทีครับอเล็ก โอ้ศอกบ่อยเหลือเกินครับอเล็กหมัดขวาครับอเล็กหมัดขวาอเล็กคีเลียนพยายามจะโต้มายังโต้ไม่ถนัดให้คีเลียน ศอกอีกทีครับอเล็กศอกอเล็ก ศอกครับอเล็กศอกครับอเล็ก ศอกครับอเล็กโอ้ย หมัดครับอเล็กศอกอเล็กโอ้ยคีเลียนถึงกับย่อแล้วก็ลงไปแบบนี้เลยครับ กรรมการนับครับไหวไหมเอ่ย
อาจารย์ภูลธรัตน์เนียมสมบัติยุติการชกเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูภาพช้ากันอีกครั้งว่า โดนอะไรไปบ้าง แต่ต้องขอชื่นชมนักมวยทั้งคู่เลยนะคะ อายุเพียงแค่ 14 กับ 15 ปี แต่ชก ได้เต็มร้อยเต็มสปิริตแบบนี้
Ladies and gentlemen, after your referee stop the fight on round two, we have your winner by way of knockout, red corner, Alec. ก็ได้ว่าเป็นการชนะน็อกไปอย่างสวยงามนะครับสำหรับอเล็กยอดยุทธมวยไทยนะฮะโอ้ยรัวศอกใส่ทางด้านของคีเลียนออูดอุดรชนะน็อกไปอย่างสวยงามในยกที่2นะครับ ทางนี้นะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านของ คีเลียน